สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนครับมื้อนี้ มาหาเขียดคือเก่ากับบ่าวโตครับบ่าวโจแม่สีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
แม่นิดครับ คุณนี่แม่กิดครับ
คือครับผมตัวหนึ่ง
จ้าสวัสดีจ้า
ตัวหนึ่งบ่ได้ก็บ่ยังครับถือว่ามีแล้ว
ครับ พากันมาเลาะเบิ่งเขียดโม่คือเก่าครับไม้ไม้ครับมื้อนี้สิมีบ่ครับมาลุ้นนำกันครับ ตัวแรกแห่งปลาเขียดโม่จังได๋มาตัวใหญ่เด้อพี่น้อง เอาน้ำอีหยังเนี่ยแตกออกนี่นี่ นี่ นี่ นี่นี่
น้ำเงี้ยวมันนี่บ่จ้ะ
นี่นี่พูดเบิ่งกันนะ
เสื้อบาทห้องบาทมันเสื้อ จะมาเสื้อเสื้อออก
จักลาปฏิแตกสวดสวดอยู่ซะ อันนี้เขียนหยังต้นนาเจ้านั่น นี่ไปเสียมเจ้านั่น ปวดเบ้อเออเออแม่ควบแม่แม่ปวดปวดใต้ตะกตา
ตาคนกระตาหมุนแล้ว
โอ้โห เห็นบ่ล่ะแต่ละปีมันคือกันหมด อืม แต่ละปีมันไม่เหมือนกันนะครับ ห่วย
โอ้มันไหนป่าพกถุงกระเป๋าพกอันอันถุงมือมาตอก
ปูยาเอ้ยลูกหลานมาหา
เสื้อออกไปแต่ใส่ดิ
กบหาเขียดไปยังเป็นในถ่วงเด้
ตัวเหล็กนะเป็นข้าวจะเคลียร์เลย
อ ไอ้มันมันทุกคนเด้อ เป็นดินเหนียว
คือว่านั้นอยู่พี่น้อง
มันสุ่มอยู่นี่
ผมจะโตแห้งบ่ได้เด้อ
ผมก็เปลี่ยนกับผู้ไทยอยู่
โศกเป็นหยังขนาดกูก็นั่งว่านไปโศกบ่พอกบไม่สีคนหูนั่นจ้ะ โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้แม่กิดคือเก่งแท้ โอ้ ใหญ่บ่แม่ตัวใหญ่เนาะ แม่แม่แม่มันก็ยังอยู่แม่เอ้ยแม่แม่จ๋า
เออมามาอยู่โคกละ หนูว่าเขาโศก
มาลงน้องบ่ มันอยู่ในกีบไม่โหดเลย
เขาโศกแห่งๆมันอยู่อยู่ว่า
เอามาอีกแล้ว
นั่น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 
ไล่ไล่ไล่คุบไล่คุบ
มาครัวออก เออปล่อยปล่อยมันไป มันเรียบร้อย แม่ที่
ปีนั้นแถวนี้มันมีอันนั้นเด้ มันมีบัก <coughs> บักหอยแม่
เนาะนี่แหละของไข่ ที่เด็กกบเด็กหอยก็ยังดี เอาไหมเนี่ย โอ้ยแม่สีลืมหน่อยมันก็เข้าได้ดิมันเป็นยังไงบุญ แล้วสิกำข้อ กำจักแหล่ใครไงได้เนาะ
โอ้กระปูงามงามเลย
มันมีโอกาสสิได้โดด
ขาหน่อยมัน
หัวก่อนมาจะเชื่อนี่มันหก
ตัวมันใหญ่ไง
ใหญ่อยู่
รักนะจุ๊บจุ๊บสิวะ
พูด
อะไร
พูดเขาเรื่องเรื่อง เอียง
นี่นี่มันโศกคือเกีย
เขียดบ่
ผู้ใดได้กบก่อนสิกินดิบ
โอ้ ว่าแม่นี้ไปในแม่ให้ว่าวโจกินดิบเบิ่ง
สิกินนะคะเวิง
ที่มันก็เป็นตามีอยู่นี่
เอามันนี่คือลมบัวบาแท้
ไปสร้าง
ที่นี่มีแล้ว ที่นี่หน่อยแต่ที่นี่หลายหน่อย พูดนะเวิ้งหามันเวิ้งหาบ่อึดเนี่ย
ข้อสิบ มัน
สำคัญผิดอย่างเดียวแต่ว่านั่นมันบ่มีหม่องสิคู่
มีมันเสียใต้เสียของกับมีเนาะ
เขาไปในหันแล้วก็แล้ว
อีหมูอย่างเดียว
ใส่ความสามารถ
เรื่องสัง เอาเอาไปเอาเบิดเลย
นั่นนั่นนั่น
ครับโอ้ยดิ
นั่น
โอ้ยโคตรแห้งว่าสั่น
ได้อยู่บ่เรา
โอ้ยโอ้ยมือทางไหม
ได้บ่
นั่น
มือคือหยังล่ะทางใหม่ เอามาตรวจสอบบ่กันนะ ครับ อีแม่เอ้ยมาเบิ่งเด้อมาเอายามองมาทาที่มันมือคือเป็นหยังทางใหม่
ฮะ
ได้บ่
ยังตัว โอ้ขีดโมกข้างมั่ม ดำคุบมุบ พูดอยู่ฟังพุ่น
เข้าแต่ที่ เสียไอ้เข้าแต่ที่เด็ดเข้าพ่อเลยยอดพักทำบาททีไหนก็ได้วันไหนเขาก็ปลอม
สบายไปเจ้า อ้าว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 หมุนจ้า ตั้งท่าไว้จ้าร้อยมือ บ่รอด
มันบาดเสียหมดเด้ เขาว่าข่อยถือตัวมันยักโหลด
ขนาดเอียดนั่น
เออเดินเข้าไปเลย
ขนาดเอียดเด้
เดินเข้าไปเลยนี่ดิ
ขนาดเอียด ขนาดเอียด เอียดหนึ่ง เอียดหนึ่งให้แข็งแรงบันเอียดก็ได้
ลูกดอกลูกสาวก็ไปเลย
ธรรมศาสตร์หากบหาเขียดพี่น้อง กบกับพ่อเขียดกับพ่อเราจะช่วยเห็นดูดอก เบิ่งธรรมศาสตร์นี่แหละ
ที่มันเป็นหูแบบป้องๆไปนี่มันเป็นอัน อันนั้นบอก เอาไหม มันเป็นอัน แมงก้อน
เออ ลูกหน่อยเป็นห้องไป
นี่พ่ออีกแล้วครับพี่น้อง
ว่าอย่าง
แม่
มันก็บ่ได้ไล่
แม่เขียดจ้าถูกด้วยครับ
พี่น้องกันนี่ฮะพี่น้องคนในไทยเป็นไงคือ
เอาแม่นบ่ เอาคือหันไปพุ่นมัน โอ้
มาหาหอนเฮือนผมสิตัดต่อเอาด้วยไม่คลิป
เรื่องอื่นพี่น้องเว้ย
พี่น้องหันมาแล้วพี่
อีแม่อีแม่อีแม่คอย
ตัวบักไง
นั่นล่ะ ที่มันหก
ไหนล่ะ
อยู่ขานั่นล่ะ
ขากางเกงหันขาส่งหันละขาหันละ
อยู่หมองเจ้ากันคุกเขาลงก็นานน่ะล่ะ
นี่แม่
หมองหัวเขานั่น
เฮ้ยพี่เด้ พี่น้อง เอาแม่
ห้องพญเกียมน่ะบ่
โอ้
เอาแม่พี่พี่เอา
ไหนพี่ไหนพี่ไหนพี่
ได้เจ้า
ไหนมา
ไหนมา
จักอยู่ใส่
หันละ
โอ้ยปูปูเอาตีนครัวกับจะบ่เห็นทั่วโลกบ้าน
ไหนมาใส่กล่องสิ
เอาเสียงเคลียร์เอาเสียงเคลียร์
รูปแล้วละนานะ
สองเนาะ
รูปแล้วนะนะ มันฉีกเบิดเลย
บ้าโอ้ย
ใส่หน้าโหดเนาะ
เขียดจะเป็นสิ
บ่พอพ่อตูน
ข้างล่างมันยังมาทัดได้เข่าบ่
เออเขียดมันมีอยู่ดินี่
นี่อยู่
โอ้ยังกัน
ไม่
เอามันเป็นลายแบบนี้ นี่ตัว
ไม่สิ ในห้องอยู่ใช่ล่ะ
ข้างล่างข้างล่างนี่นี่ลงหูนี่
โอ้โหโค้ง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 
ใส่เรา
นี่นี่มองไม่ขาวๆนี่
นี่บ่
เออนั่นละ
โอ้ยขับจะเขียวเท่าไหร่เนี่ยพี่น้องครับคุณ ครับเบอร์ผมก่อนคุณครับเล่นมา
นี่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  นี่มันต้องนี่
ทางไหนเป็นทางไหน
ได้แล้วน่ะ
ได้เยอะได้เยอะ
เห็นแล้วครับ
จักแล้วแม่ทางผมอยู่
ไหนบ่ ไหนบ่ไหนบ่
มันดิดิ
ว้าวปล่อยมาพี่ปล่อยมาพี่
โอ้ยแต่ยังสิว่าปล่อยอีก
ว้าคุณครับพี่น้อง โอ้ยมาสีซอย
แม่ ไม่เขียดนะ
อันให้อันแอปโล
หาเดี๋ยวนี่
ที่หาโตเลยได้บอกนี่
ไอ้รัฐต้องมาบอกให้คิดว่าถูก
มาปวด
เอาให้ใหม่เอาให้
แม่ของห้องรู้ได้โอ้โอย มอแม่มันกับเป็นการอุทานที่เขาเห็นน่ะนะ อดบ่ได้เด้ นอกจากก็ที่นั่งเบิ่งซื่อ
ได้ละเสียมผม
อ้าอ้าอ้าแน่ใจที่ล่ะ
เสียมผมถิ่มไปเสียหรอ
ๆอ๋อบอกนี่
นี่ยังล่ะ
เสียม ตัวนี้ยังไงโจม
เออ
โอ้ฝุ่นบ่
เสีย
มาได้มาได้ มาขวดต้องกัน
ข้างหน้าได้กันขาสร้าง
ที่หาลาดดอก
จังหวะอย่างห้องห้อง เปลี่ยนไปทุกโตเด้ ไปเอาดิ
นั่นอยู่มือนั่นละ
ไปสอกกันลูก
น่า
โอ้ยหลุด
ลุกมาลุกมา
นั่นอยู่มือนั่นละอยู่มือนั่นละ
เฮ้ยป่ะ
ไปมา
เอามา
โอ้
โอ้ยไม้ตัวนี้จะหลุมยัง
เอาสี
ลองสูตรที่หนึ่งกันเลยเนี่ย โอ้บ่จัก
แต่ว่าผูกตัวอยู่มองหุ่น
แม่นอยู่แม่น
มันมันหกเนี่ย ที่เห็นแต่น่ะ โอ้ยที่เห็นแต่ไง
กบบ่
ไม่เขียน
แม่แม่ น้ำยังแตกออกจากนี่แม่
กบ เขียดอีจ้ากบบ่เขียดล่ะ
เห็นแต่ไงเขียน
อีจ้าบ่จ้า
เห็นแต่ไง
มอได้แม่ เกียดเอเดน พิจาบอก
โอ้ย
แม่
ควบมาโตโต
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเนาะเออ
ได้บ่เนาะ
มันบ่ลูกขึ้นได้เดี๋ยวนี้
มันอยู่ต้นหนาผุนโมแมนบ่
ไปแบบ
ไปแบบว่าข้ามไปเลยนะนะ
อ่ะ
เมื่อนั้นเฮ็ดกระโจนทะเยาทะยัน เฮ็ดเอเทศ
อืม
ก็ได้คือเก่า โจโจโจ
โอ้
พุ่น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 เขาขอนหัน
ใส่
เงาบักกระดันตายนั่น
เอาดอกว่าหั่นที่
เขาเป็นยังไง
บ่เอาดอกเด้อหมอบหมอบ
ไรมาพี่ไรมาพี่
หมอบบ่เอาดอก
อืม
ใส่ล่ะ
คอยเคลียร์มาพี่
คือมาหาโต
น้องมาพี่
บ่เอาดอก
หาตัว
ออกมาบ่เอา
บอกให้หมอว่าบ่เอา
บ่ต้องย่านบ่ต้องตกใจบ่
หาตัวเสีย
บ่เอาดอก
มันเข้าไปหวาดหวาดโคกเลย
ใจบ่ว่ามันสิบ่เอากูมันสิว่าเด้อ
อืม หาตัว
โอ้ยกบอีเอ็ดก็ไปอยู่
โอ้เจ็บเลยจริงอ่ะ
ว้า
งาน
ขอเก็บที่กัน
อืม อืม
คนละเงิดหอย
เจ็บเลย
หมอหันมันก็มาบ่มีหอ
แล้วจังบ่ไป
<laughs> ไปซื้อ
ย
บ่ให้เฮาไล่พอ
มาได้อีก
หอยมันก็บ่มีหอยของเขาไง
จ้า
เงิด
อยู่ดีตัวของแท้นี่
หาอยู่คือหมู่บ้านนี่เนาะ
เนาะ
ดูดีนะเขียนเนาะ
อยู่ดีตัว
หลายตัวอยู่ตัวเสียห้าเห็นนี่
เออ แต่มันอยู่แต่กบอยู่เถอะ
อันนี้แข็งจังไปขวด
โอ้โห
ไปขวดใส่ อันห้องก็มีปลานะ
เครียดร้ายบ่ตอนนี้
หอย มันจะเรียนยังไงเนาะมันบ่ทันได้แห้ง
หอยหยัง
นี่ท่านเขาสั่นบุ
โอ้นี่อีกแล้วโอ้ตัวใหญ่
อืม
เออเขียนหมูไง
นี่ดอกผู้ชายเลย
ท่านเขาบุบุ
เขียดใต้
ตกไปหันบ้าน
คือใส่ได้กี่โมง
ใช่ครับ
ว่าเขาสิไปเขาก็สิไปแล้ว
ฟ้าเขียดใต้ซ้ำเขียดหมู
เอามา
ใหญ่เลย
ปลา อี เอฟ เอฟ เลย ว่าเขาสิไปเขาก็สิไปแล้วแล้ว
ที่แถวนี่
เขาก็สอบเอาดูดูตัว เอาว่าหมูปลาน่ะ
ไปเอาขึ้นบ่หมูปลา
มันไปหามันยามใดงูไปอันเสกเบิดเอาหนูมันสิเฮ็ด มันคือเขาอัน เป็นนายผ่านนักล่าสัตว์มันก็จะเป็นหลามันหลากินอยู่ อ๋อบัดนี้ที่พ่อครบแล้วเนาะ
โอ้เศร้าเศร้าปานกินดี
พ่อแน่โอ้ยขอคุณละสูกับเมียดอก เวลาจังสิมาใหม่ท่านสิพ่อ
อย่าพ่ออย่าพ่อไม่อยากกินดิบ
ว่าบ่เอาดอกสิ
บ่เอาเขียดกับบ่เอา
บัดนี้ว่าบ่อยากกินดิบเอาเด้อพี่น้อง
เขียดกับบ่เอาดอกขอเขียดกับบ่เอาดอกขอมาโลด
นั่นนั่นนั่น
ไหน
นั่นว่าจะขึ้นไปก็จะเอา
ไหน ไหน
โอ้คือตัวใหญ่แท้ ปาด
เอาไปครับ
ทุน
เดี๋ยวสี เดี๋ยวสีเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยละบ่าวตัว
เห็นอยู่บ่
คิดโม่ครับ
ได้ก็แล้วครับ
ไปไหน ไม่
ที่แท้อะไรครับแท้
เออนั่นน่ะหมองเสียแม่ว่า
พี่พ่า
เขียดอะไร เดี๋ยวขาด
เราจะไปกินข้าวกับอะไรดี
ไม่สอนที่ไหน
นี่ไง
มาไต่สอน
จะเอาแล้วพวก
เปิดเผยไปจะได้
เอาล่ำก่อนเตรียมมาเปิดนี่ก่อน
มาเปิดมาเนิน
ใส่ลำโพงลำขอนใส่
เออโอ้โห
มากังเว้นบ่
เออ
ไปไปแล้วไปแล้วไปโอ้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 มันจะลองห่องแล้วอดเอา
จะเห็นอยู่บ่
อยู่มือนั่นละ
ว่าเป็นไดนะ
ไม่ผีจะเห็นมันเป็ดไปทางอื่นอยู่บ่
เอออยู่มือเจ้านั่นละ
ไปไหมปล่อยละไปไหม
ใช่ล่ะ
ไปไหมปล่อยละ
รอ
บ่
อยู่มือเจ้านั่นละ
นั่น
เอา เดี๋ยวนะครับเอาครับ
เอา
ไม่ได้หักขาหมดเดียวนี่
ขาเดียว
โอ้ย
เอา
เราถึงต้องหักขาเดียว
บัดนี้ก็นั่งลงเก็บบัดนี้มันจะลุกบ่ได้แล้ว
ครับขาเดียว
เดียวสามเดียวบ่ขึ้น
จงจาน กันเลยพี่น้อง
เป็นอะไรอยู่ดิ
ได้บ่
ครับพ่ออยาก
โอ้ได้พ่ออยากพ่อกินอยู่พี่น้องเอ้ยหาอยากหากินปีใหม่นะครับ เอาคู่นี่คือมีกระปูอยู่สองตัวบ้าง
คุณเขียด
ไม่ได้หักขาได้เอาเทใส่
เอาเอา
โอ้
ไป
ครับ
เอาแบ่งขึ้นไป
นี่ครับ
แบ่งเฮ็ดหยังกับเมีย
เออ
เอาเมียยังแม่มึงผู้ใด
ผู้เฒ่ากินแน่เพิ่นนี่
ครับผม
นี่ซ้ำมันแล้ว
ไปหลายคน
ที่ที่อาศัยที่
หมอ ครับ
นี่ครับมีแม่บ่เป็นที่โตงาม ครับวันนี้บ้าวก็ขอบคุณขอบคุณเด้อครับทุกคู่ทุกคนครับ ครับที่เขามาเบิ่งมาแย่ง เนี่ยมาทางนี้ก็
ครับผมมื้อนี้ก็พากันหมานอยู่ครับเพราะได้อยากได้กินครับพี่น้อง
ว่าน้องข่อยเก็บไปคุบน้ำจาง
ผลเบ้าตูตายละ ครับผมบ่าวดินขอบคุณขอบคุณแม่แม่
แม่
เอฟ ซี เด้อครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับ
นี่เนี่ยอะไรวะ
บ่ไม่กินหรอก
ตลอดจนแม่แม่ เอฟ ซี ทางต่างแดนครับพี่น้องทางลาว
เห็นมันซื้อเมื่อวาน
ห้อยพี่น้องที่เขามาเบิ่งฮอยดินที่อีสานบ่าวโตอีสานบ้านเฮาอีสานแม่อีสานพาเลาะบ่าวบอยแดนอีสานครับ
ร้อยหนึ่งสองโล เห็นบ่
ให้พี่น้องอยู่ดีแม่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
ค่ะ
บนประทีมเขาเบิดแต่วันนี้ก็สองคนอยู่บ่